กลับสู่รายการชิงช้าสวรรค์ค่ะ กับช่วงนี้ชิงช้าสวรรค์คอนเทสต์ วันนี้กองเชียร์น่ารักคึกคักมาก ๆ ค่ะ เพราะว่าเราอยู่ในบรรยากาศของปีที่ หก นะคะ รอบชิงแชมป์ of the Champ ค่ะ เป็นรอบไขว้นะคะ ค้นหาโรงเรียนสุดท้ายเพื่อเข้าชิงแชมป์ค่ะ
ไปนอนคอยแล้วนะคะสองโรงเรียนนะคะนั่นคือโรงเรียนเทศบาลห้าวัดหัวป้อมนอกนะคะ
ฟ้าลุ่มอิราวดีคืนนี้มีแต่ดาว แจ่มแสงแวววาว เด่นอัคราวสว่างสวัย เสียงคลื่น ราวฤดีคืนนี้ข้าเปลี่ยวใจ เหน็บหนาวสวงใน แต่ฉันไหนข้าเศร้าวิญญาณ
แล้วก็ล่าสุดที่เพิ่งได้ไปนะคะโรงเรียนบัวใหญ่จากจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
พี่จากไกล ไป ตั้งนาน ลง รอวัน คอยพี่นั้นคืนทุ่ง หลงเพลินเมืองกรุง หลงความรุ่งเรือง เมืองฟ้า อำไพ ไปหลงสิ่งยวนเย้า ลืมรักเก่าเอาไว้ทิ้งนาทิ้งไร หนีไกลไม่ย้อน รอ ลืมสาวน้อยชาวนา
แต่วันนี้ค่ะปกติแล้วนะคะจะต้องเป็นการแข่งขันนะคะ ระหว่างโรงเรียนเทพมิตรศึกษาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะกับโรงเรียนบึงกาฬจากจังหวัดบึงกาฬค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่วันนี้
ค่ะ
ไม่มีการแข่งขันค่ะ
เพราะว่าทั้งสองโรงเรียนหาไก่ไม่ได้
อ้าว
ไม่ใช่โอ้
ต้มไปเปื่อยซดอะไรโอเคผมก็สาดไปเรื่อยๆให้น้ำกระจายเล่นครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ค่ะว่าโรงเรียนบึงกาฬจากจังหวัดบึงกาฬนะคะมี
ค่ะ
ปัญหาบางประการนะคะทำให้มาแข่งขันไม่ได้นะคะ
ค่ะ
จึงขอสละสิทธิ์ไป
สละสิทธิ์ไปฉะนั้นวันนี้นะคะโรงเรียนเทพมิตรศึกษาก็
ค่ะ
ผ่านเข้ารอบไปเลย
ค่ะ
ถึงว่าวันนี้แปลกใจเหรอทำไมกรรมการไม่มาสามคนเลยอ่ะแล้ววันนี้จะไม่มีการ
มีค่ะ แต่ว่าเรายังมีบทเพลงสนุกสนานมามอบให้
ใครคะ
นะคะ เพราะว่าโรงเรียนเทพมิตรศึกษาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ เยี่ยมมากๆ
ค่ะ
เอา
เตรียมนะคะ บทเพลงมาฝากเราพร้อมโชว์ สวยๆ งามๆ และสนุกสนาน
เอางั้นก็ต้องไปฟังกันแล้วคุณผู้ชมว่าเขาผ่านเข้ารอบไปแบบโชคดีขนาดนี้ฝีมือเขายังมีอยู่หรือเปล่า
อ่า ค่ะ อ่าค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปพบกับโรงเรียนเทพมิตรศึกษาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี กับบทเพลงต้องใช้สองมือค่ะ
นี่
จะแตกต่างกันมันไม่ใช่เรื่องแปลกถ้าไม่แตกแยกเราก็ไม่แตกกันจะขวาจะซ้ายถนัดใครถนัดมันถ้าจะกอดกัน มันต้องใช้สองมือ ไม่ว่าจะดำจะขาวจะสั้นจะยาวเราก็ไทยทั้งนั้น ไม่ว่าจะเตี้ยจะสูงอยู่คนละมุงมันก็ไม่สำคัญหนังดีต้องมีหลายอารมณ์ มันถึงจะกลมกล่อมกันไป แต่ถ้าเป็นหนังไทยยังไงยังไงลงท้ายต้องรักกัน จะแตกต่างกันมันไม่ใช่เรื่องแปลกถ้าไม่แตกแยกเราก็ไม่แตกกันจะขวาจะซ้ายถนัดใครถนัดมันถ้าจะกอดกัน มันต้องใช้สองมือ ก็อย่างกับผัดเปรี้ยวหวานน้ำส้มน้ำตาลมันก็ต่างสัมพันธ์จะหล่อจะงามจะสวยจะแขกจะมวยก็รวมด้วยช่วยกันลูกตะกร้อมันต้องขัดกัน ไม่งั้นมันก็ไม่กลม ต่างที่รสนิยมที่คุณกับผมก็ชาตินิยมเหมือนกัน ด้วยรักและความผูกพัน อีสานใต้กลางออกเหนือจะหนุ่มนาข้าวจะสาวนาเกลือก็รวมเลือดเนื้อเป็นชาติเชื้อไทย จะแตกต่างกันมันไม่ใช่เรื่องแปลกถ้าไม่แตกแยกเราก็ไม่แตกกันจะขวาจะซ้ายถนัดใครถนัดมันถ้าจะกอดกัน มันต้องใช้สองมือจะแตกต่างกันมันไม่ใช่เรื่องแปลกถ้าไม่แตกแยกเราก็ไม่แตกกันจะขวาจะซ้ายถนัดใครถนัดมันถ้าจะกอดกันมันต้องใช้สองมือ ถ้าจะกอดกัน มันต้องใช้สองมือ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห
สบายเลยเต็มที่ไม่ต้องเกรง
นั่นเลยค่ะ
ใช่เต้นกันแบบว่าเต็มที่อ่านไปค่ะ
เชิญเลยครับสองหนุ่มครับ คู่หูดูโอ
ทำอะไรก็ดีไปหมด
แดนบีมหรือเปล่า
อันนี้ลูกเลขหนึ่งกับเลขศูนย์
ครับ ไม่ต้องห่วงว่าครูเทียมจะมาดุจะมาเดอะ
วีดวาดว้าว
เต็ม
ก็ได้เต็มที่เลย
เต็มที่เลยค่ะ
อ่า
ขอไม่คืนในทิศอ่า
อ่ะ ให้ทั้งสองคนแนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีครับผมนายสุริยาแพงกัญญาครับชื่อว่าน้องสองครับ
ค่ะ
น้องสอง
สวัสดีครับผมนายธนพัฒน์ ภัคเทพบำรุงครับน้องเจมส์ครับกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ครับผม
อ๋อนึกว่าคนนั้นชื่อน้องมือคนนี้ชื่อน้องสองเห็นเพลงว่าสองมือ
สองมือไม่เกี่ยวค่ะ
เป็นใครมา
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
จากไหนเดี๋ยวถามหน่อยเพลงเมื่อสักครู่นี้เพลงใครคะ
เพลงของก๊อตจักรพันธ์ครับ
ค่ะแต่ปกติแล้วโรงเรียนเทพมิตรศึกษาจะไม่เอานักร้องชายมามาร้องประกวดหรือเปล่าคะ
ผม อันนี้คือรอบไม่ปกติค่ะ
อ
ครับผม
อันนี้เป็นรอบมาโชว์
๋อ
รอบพิเศษ
จร
บพิเศษ
ง ก็เลยต้องเอามาโชว์สองคนเลย
ไม่ปกติ ปกติมีหนึ่งอันนี้มาสองเลยอ่า
ทีแรกผมงงนึกเอ๊ะนี่ถึงเวลาเหรอชิงช้ามาโชว์แล้วเหรอ
อ๋
อ่า
ไม่ใช่สักหน่อย
อ
เป็นใครมาจากไหนคะทำไมมาร้องเพลงได้
อ่า
เออพูดมาสิอ้วนมึงเป็นใคร
ค่ะ
ก็
อย่าง
รอบแรกนะครับก็
อย่างอ้วนนี่เราจะเคยเห็นบ้าง
ก็คุ้นคุ้นหน้ากันนะครับก็อยู่หลังฉากแต่ก็เป็นนักร้องประจำวงทั้งสองคนครับก็เลยว่ารอบนี้ก็จัดเต็มมาทั้งวงเลยโชว์กันทั้งวงเลยครับ
อ่า
อ๋อแต่ก่อนสองคนนี้ทำฉาก
อืม ค่ะเป็นคอนวอยพูดง่ายๆหรูๆหน่อย
โอ้เลิศ
อ่าภาษาอังกฤษเนี่ยคอนวอย
โอ้แต่ว่าทำไมวันนี้ถึงเลือกเพลงนี้มาคะ
ก็วงของเราก็ได้โชว์เครื่องดนตรีแล้วก็ แดนเซอร์นักร้องทุกคนก็ได้แสดงศักยภาพเต็มที่กับเพลงนี้ครับ
โอ้จริงมีรำสี่พงสี่ภาคด้วย
โอ้เออสี่ภาคพอ
ถามเลย
ค่ะ
มาเหนือเนี่ยเป็นดนตรีบรรเลงมากุหลาบเวียงพิงดอกนี้บ่มีเจ้าของกระฟอน
เหนือ
อ๋อ
แล้วพอมาอีสานมีอะไรนะเอ้ยดีดไหเออ
ดีดไหดีดไหค่ะมีต้องมีใต้กลางครบเลย
เออ ให้น้องเจมส์พูดมั่ง
อ่ะคุณเจมส์พูดบ้าง
น้องเจมส์น้องสองพูดเยอะแล้วพูดกลาง
ครัว
ขอกำลังใจเลย
ก็ได้ลูก
ค่ะ
ค่ะ
ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องแฟนรายการชิงช้าสวรรค์ทุกท่านนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนแล้วก็ทีมงานทางโรงเรียนเทพมิตรศึกษาด้วยครับขอบคุณครับ
ครับ
อ่าขอบคุณ
อ่
ผม
ค่ะ
า
ครับเดินพักผ่อนด้านหลังครับ
ขอบคุณน้องทั้งสองคน
พักผ่อนเลยจ้ะ
บอกว่าถ้าหากเป็นปกติแล้วมีการแข่งขันก็คือผ่านไปแล้วนะคะหนึ่งโรงเรียนยังเหลืออีกหนึ่งโรงเรียนแต่ตอนนี้จะพูดว่ายังเหลืออีกหนึ่งเพลงค่ะอ่
แหม่
ค่ะจากเทพพมิตรศึกษาเหมือนกัน
า
โชว์สองเพลงเลย
ค่ะ
จัดหนักจัดเต็มเลยค่ะโปรดติดตามช่วงต่อไปนะคะ
<laughs>
ครับผม
ค่ะ
ตอนนี้นะคะไปลุ้นโชคกับ
น้อมน้อง
น้องน้องพอ